การปลูกกล้วยหน้าแล้งของเฮานะครับ มาออกในฤดูฝนนะครับ นี่ข้อดีนะครับผม จะออกเครือใหญ่ กล้วยหมากใหญ่นะครับผม ออกเครือทุกต้นทุกต้นนะครับ ตามที่เฮาได้ปลูกไว้นะครับเนาะ ว่าปลูกกล้วยหน้าแล้งนะครับผม เมื่อครบอายุนะครับ เขาจะไปออกปลีในหน้าฝนนะครับเนาะ ออกปลีในหน้าฝนในช่วงนั้นนะครับ ดินน้ำอุดมสมบูรณ์นะครับ เฮ็ดให้ต้นกล้วยของเฮานะครับ ออกหมากออกผลใหญ่นะครับเนาะ ต้นกล้วยของเฮานะครับ จะออกหมากเมื่อครบเวลานะครับผม บ่ได้เกี่ยวกับใหญ่กับน้อยกับแล้งกับแห้งนะครับเนาะ เฮาก็เลยเลือกหน่อกล้วยที่ 1 ถึง 3 เดือนนะครับผม หันด้านหลังออกไปทางต้นหน่อนะครับผม เพื่อจะบ่ให้หน่อช้ำนะครับ ปุ๊บแบบนี้ การกระทบกระเทือนจะมาทางในนะครับเนาะ หน่อพันธุ์ของเราจะบ่บอบช้ำแล้วก็จะฟื้นตัวได้เร็วนะครับเนาะ ครับ เกษตรผสมผสานไร่ดวงดาวนะครับผม มื้อนี้เราจะมาเว้าถึงข้อดีของการปลูกกล้วยหน้าแล้งนะครับผม แล้วก็วิธีการปลูกกล้วยน้ำว้านะครับผม ตั้งแต่ต้นจนจบเลยครับผม นะครับ ก็กล้วยนะครับ กล้วยน้ำว้านะครับผม จะออกลูกออกหมากออกปลีนะครับ ขึ้นกับระยะเวลานะครับ 9 ถึง 12 เดือนนะครับผม เพราะว่าต้นกล้วยเขาจะน้อยใหญ่นะครับผม ถ้าถึงอายุนะครับ ก็จะออกปลีออกหมากมากนะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับ การเลือกหน่อพันธุ์นะครับ เป็นข้อสำคัญนะครับผม แล้วการปลูกของเรานะครับ ก็สำคัญนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับ มื้อนี้วิธีนะครับ วิธีการปลูกนะครับผม เชิญรับชมรับฟังครับผม ข้อดีของการปลูกกล้วยหน้าแล้งนะครับผม เป็นหยังคือดีนะครับผม เพราะว่าออกปลีในหน้าฝนในช่วงนั้นนะครับ ดินน้ำอุดมสมบูรณ์นะครับ เฮ็ดให้ต้นกล้วยของเฮานะครับ ออกหมากออกผลใหญ่นะครับเนาะ ถ้าเฮาปลูกหน้าฝนนะครับ ต้นกล้วยของเฮาก็งาม งามแตกกอก็จริงนะครับผม จะไปออกลูกในหน้าแล้งนะครับ ถ้าระบบน้ำของเฮาบ่ดีนะครับ เฮาควรจะปลูกหน้าแล้งนะครับ แล้วก็พยุงตัวนะครับ พยุงตัวต้นกล้วยไปนะครับผม ต้นกล้วยนะครับ บ่ว่าจะใหญ่จะน้อยนะครับผม เมื่อครบระยะเวลานะครับผม ก็จะออกหมากออกผลนะครับ บ่ได้ว่าจะเพียงแอวเพียงคอนะครับ ออกมาคือเก่านะครับ แต่ว่าจะขึ้นอยู่กับการอุดมสมบูรณ์ของหมากบ่ ตึงบ่นะครับผม ออกมา 3 หวี 4 หวีนะครับ มื้อนี้เราจะมาแนะนำการปลูกกล้วยน้ำว้าแบบฉบับง่ายๆของไร่ดวงดาวครับผม เริ่มต้นตั้งแต่หน่อพันธุ์เลยครับผม หน่อพันธุ์ของเรานะครับ ควรเลือกหน่อพันธุ์นะครับ อายุ 1 ถึง 3 เดือนนะครับผม ลักษณะหน่อพันธุ์ของเรานะครับ โคนอวบใหญ่นะครับผม ใบทรงแหลมนะครับ เป็นหางดาบนะครับผม เป็นหยังเฮาคือเลือกนะครับ ต้นอายุถึง 1 ถึง 3 เดือนนะครับผม เป็นหยังคือบ่เลือกต้น 4 เดือน 5 เดือนที่ต้นใหญ่นะครับผม เพราะว่านะครับ ต้นกล้วยของเฮานะครับ จะออกหมากเมื่อครบเวลานะครับผม บ่ได้เกี่ยวกับใหญ่กับน้อยกับแล้งกับแห้งนะครับเนาะ เฮาก็เลยเลือกหน่อกล้วยที่ 1 ถึง 3 เดือนนะครับผม แล้วเฮาจะเลือกกล้วยนะครับ 1 ถึง 3 เดือน เฮาจะฮู้ได้จั่งใดนะครับผม เฮาก็เบิ่งที่ใบเลี้ยงของเขาเลยครับ ใบเลี้ยงของเขานะครับ ถ้าใบเลี้ยงยังอยู่นี่จะอยู่ในระยะ 1 ถึง 3 เดือนนะครับ แล้วแต่ต้นน้อยต้นใหญ่อุดมสมบูรณ์นะครับ บางต้นอาจจะอวบใหญ่นะครับ บ่มีใบข้างบนเลย มีแต่ใบแหลมนะครับ ก็ขึ้นอยู่การอุดมสมบูรณ์ของพื้นดินเหล่านั้นนะครับผม วิธีการปลูกครับผม เฮาเริ่มกันเลยนะครับผม เริ่มตั้งแต่การขุดหน่อนะครับ การขุดหน่อนะครับผม เสียมบักจกเฮาก็สำคัญคือกันนะครับ บ่ใช่ว่าสิไปก้นซื่อๆนะครับเนาะ เสียมนะครับ ถ้าเฮาสักไปลักษณะหงายนะครับ หงายไปทางหน้าที่ชึบ ดินจะแตกไปทางหน้านะครับ นี่ครับ ถ้าเฮาสักมาทางหลังนะครับ ดินจะแตกมาทางหลังนะครับ การขุดหน่อกล้วยของเฮานะครับ เฮาควรจะหันด้านเสียมทางนี้นะครับ ด้านเสียมนี้ออกมาทางหน่อ ทางแม่พันธุ์นะครับ หันด้านหลังออกไปทางต้นหน่อนะครับผม เพื่อจะบ่ให้หน่อซ้ำนะครับ ปุ๊บแบบนี้ การกระทบกระเทือนจะมาทางในนะครับเนาะ หน่อพันธุ์ของเราจะบ่บอบช้ำแล้วก็จะฟื้นตัวได้เร็วนะครับเนาะ วิธีการปลูกนะครับผม การขุดหลุมนะครับ แล้วแต่ท่านจะขุดเลยนะครับผม ขอให้หน่อท่าน หน่อพันธุ์นะครับ ลงไปแล้วก็ด้านข้างออกข้างละ 20 เซนพอนะครับผม ก็เฉลี่ยอยู่ที่ 50 เซนนะครับ แต่ว่าก็แล้วแต่จะขุดนะครับ บ่มีปัญหา ถมดินครึ่งหนึ่งนะครับผม ถมดินครึ่งหนึ่งแล้วเราก็โรยปุ๋ยคอกข้างบนนะครับ ครับ อ้อมๆนะครับ เราบ่จำเป็นต้องรองก้นหลุมนะครับ สาเหตุก็คือว่านะครับ กล้วยนะครับ รากของเขาออกหากินด้านข้างนะครับ บ่ได้ออกหากินด้านล่างลึกนะครับ บ่มีฮากแก้วนะครับเนาะ เราก็กลบไปด้านข้างนะครับผม เราบ่ต้องกลบนะ เบิดนะครับผม กลบครึ่งหนึ่งนะครับผม กลบครึ่งหนึ่งเพื่อหยังครับ เพื่อว่าเราจะมาถมดินรอบสองนะครับ แกลบกับดินถ้าผสมกันจะเฮ็ดให้ดินดีนะครับผม ถ้าดินแกลบต้นไม้จะบ่งามนะครับผม นี่ครับ เรายึดข้อหลักแบบนี้ คือเราต้องมาถมสองเทื่อนะครับเนาะ พอเราปลูกลงไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ ถมดินลงไปครึ่งหนึ่งแล้วเราก็นะครับ เปล่งน้ำเข้าไปแล้วครับ เต็มปกโลกแล้วนะครับ อาทิตย์หนึ่งเราค่อยมาหดน้ำเทื่อหนึ่งนะครับ เราจะยังนะครับ เราจะยังบ่ทันได้กลบฟางนะครับผม ผ่านไป 1 เดือนนะครับ เรามากลบดินที่เหลือแล้วก็กลบฟางนะครับผม เพื่อจะให้ดินบ่แก่นนะครับผม วิธีการตัดใบ เราตัดครึ่งใบนะครับผม ครึ่งใบ ครึ่งใบ ครึ่งใบนะครับ สาเหตุคือหยังครับผม สาเหตุก็คือว่านะครับผม ถ้าเราตัดข้อขาดเลยนะครับผม ตัดข้อขาด ต้นกล้วยของเรานะครับผม กาบข้างนอกครับ จะทำการแห้งเร็วนะครับผม เฮ็ดให้ต้นกล้วยเราถ้าบ่สมบูรณ์อีหลีนี่ขึ้นมาแล้วข้อหักนะครับผม ถ้าเฮ็ดแบบนี้นะครับผม กาบต้นกล้วยของเรานะครับ จะแห้งช้านะครับผม เขาก็ถือโอกาสเอาน้ำจากกาบเขานะครับ ไปเลี้ยงลำต้นนะครับเนาะ พอได้อายุนะครับ 1 เดือนนะครับผม เขาจะแตกยอดขึ้นมาใหม่นะครับ แตกยอดขึ้นมาแล้วเราค่อยมาลิแต่งกิ่งกับซุมใบนะครับ ค่อยลิออกลิออก เพื่อจะให้แกนในของเขาหรือว่าหยวกของเขานะครับ แทงยอดออกมาเจริญเติบโตนะครับผม นี่ก็คือเทคนิคนะครับผม กล้วยเฮานะครับ ออกมาสุดหวีแล้วครับผม สุดหวีสุดปีแล้วเราทำการตัดเลยครับผม เราตัดปีปุ๊บนะครับผม แล้วเราเหลือไว้นะครับ เขาเหลือไว้ข้างล่างสุดนะครับ แค่3หน่วยนะครับหวีสุดท้ายนะครับหวีที่บ่ตึงนะครับเขาเหลือไว้แค่3หน่วยสาเหตุคือเขาเหลือไว้3โคนปลายกล้วยนะครับปลายกล้วยของเขาจะบ่ได้ขึ้นไปเน่าถึงหวีนั่นนะครับจะอยู่ที่หวีนี้นะครับผม เขาตัดปีก็คือนะครับผมส่งสัญญาณแบบว่า บ่ต้องส่งน้ำเลี้ยงสารอาหารมาที่ยอดแล้วนะครับส่งมาที่ กล้วยได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปเบิ้งข้างในนะครับผมกล้วยที่เราได้เฮ็ดแบบนี้แล้วประสบความสำเร็จนะครับผม นะครับผม ออกหวีออกเครือนะครับ สวยงามนะครับผมแล้วการที่เหลือนะครับ เหลือต้นกล้วยนะครับผมก็จะเหลือต้นกล้วยนะครับ ไว้แค่3-4ต้นนะครับผม ในกอหนึงนะครับนะ หวีใหญ่เครือใหญ่ตามที่ไร่ดวงดาวได้เฮ็ดไว้นะครับผม เบิ่งนะครับผม หวีหนึงก็ประมาณเกือบ20หน่วยนะครับ เครือหนึงก็ประมาณ10หวีนะครับ10หวี9หวี11หวีนะครับผม เขาจะเหลือไว้จังซี่นะครับผม เดี๋ยวผมอธิบายในก่อนนี้นะครับเนาะ ต้นนี้นะครับ เป็นหมากเป็นเครือแล้วนะครับผม ต้นที่2นะครับผมพอต้นนี้ถูกตัดไปนะครับผ่านมาอีก2เดือนนะครับต้นนี้จะออกหมากขึ้นมานะครับผมทันทีนะครับเป็นสเต็ป2นะครับผม พอนะครับเป็น3เดือนนะครับต้นนี้ก็จะใหญ่ฐานนะครับผม ต้นนี้ก็จะใหญ่ฐานนะครับ จะเหลืออยู่3หน่ออยู่ตลอดนะครับผมต้นนี้จะใหญ่ฐานนะครับ ก็จะมาเป็นต้นใหญ่นี่แทนนะครับพอตัดหมากต้นนี้ออกไปนะครับ ต้นนั้นก็จะล่อออกหมากมาแทนนะครับผม ต้นนั้นออกหมากมาแทนนะครับผม ต้นนี้ก็ใหญ่เติบโตฐานนะครับผมก็จะเหลือไว้แค่นะครับ 3-4 หน่อนะครับเป็นหมุนเวียนวัฏจักรแบบนี้นะครับผม การปลูกกล้วยหน้าแล้งของเฮานะครับมาออกในฤดูฝนนะครับนี่ข้อดีนะครับผม จะออกเครือใหญ่กล้วยหมากใหญ่นะครับผม ออกเครือทุกต้นทุกต้นนะครับตามที่เฮาได้ปลูกไว้นะครับเนาะ ดูครับ ครับ คลิปนี้มีประโยชน์นะครับผมอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับเป็นกำลังใจให้เกษตรผสมผสานไร่ดวงดาวนะครับผม ขอบคุณที่รับชมครับผมขอบคุณครับ